สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ โอเค คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูที่อยู่ในราศีลัคนาแล้วก็ดาวศุกร์นะคะ สำหรับคนรอรักเก่าว่ารักเก่ามีเกณฑ์จะกลับมาไหมในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ แยกย่อย สิบสอง ราศีนะคะว่าเอ่อ จะมีราศีใดบ้างเนาะ จะมีเกณฑ์กลับมาบ้าง เดี๋ยว time stamp เนี่ยจะอยู่จะอยู่ใต้ description box เนาะ แต่อันนี้เราจะเริ่มกันที่พื้นฐานของคุณก่อนเลย สถานการณ์ความรักของชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์และธนูที่รอรักเก่าเนี่ยในเดือนสิงหาคมจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ฝั่งคุณนะ The Star ค่ะ Queen of Swords เจ็ดเหรียญ Lovers แต่ เหมือนว่านะ บางคนในที่นี้นะคะ เหมือนจะมีการเปิดอกเปิดใจนะ เปิดอกเปิดใจ รับใครใหม่ๆเข้ามา บางคนมีการเปิดใจในการเดท กับคนใหม่ๆนะคะ เปิดใจคุยเข้ามาก็คุยนะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะฮอตฮิตติดชาร์ต อาจจะมีคนเข้ามาตกหลุมเสน่ห์ของคุณ เข้ามาชอบคุณ เข้ามาสนใจในตัวคุณ นะคะ อืม ในที่นี้ชาวธาตุลมค่อนข้างเด่นนะ จะดีกว่าชาวธาตุลมก็ได้นะคะ คนใหม่ๆ หรือคนที่มีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณในเดือนสิงหานะคะ กุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์หรือบุคคลคนนั้นมีความเป็นคนที่แบบนิ่งๆขรึมๆ ดูมี สไตล์ที่ชัดเจนว่าเป็นคนขรึมๆนิ่งๆพูดน้อยนะคะ ออกจะแนวหยิ่งด้วยซ้ำเบาๆนะคะ ค่อนข้างที่จะได้ใจคุณส่วนคนเก่า คุณอาจจะมีการส่องอยู่บ้างนะ ยังมีส่องอยู่บ้าง ยังมีคิดถึงอยู่บ้าง แต่ใจก็เริ่มจะนิ่งๆละ เข้าสู่สภาวะโหมดของความเฉยๆ อ่ะ กลับก็กลับ ไม่กลับก็ช่างเธอแล้วแต่ นะคะ ฉันก็เดินหน้าไปต่อ แต่ก็ยังคิดถึงอยู่นะ เป็น เป็นฟีลลิ่งที่แบบ คิดถึงแหละ คิดถึงนะ แต่ไม่ได้แบบ โห คิดถึงจังเลย คิดถึงเวอร์ขนาดนั้นนะคะ เป็นเลเวลนี้ ต่อไปส่วนของคนรักเก่าของคุณนะคะ ที่อยู่ในใจของคุณ หรือคุณยังรอเขาคนนั้น สถานการณ์ความรักคนคนนั้นเป็นยังไง สิบถ้วยค่ะ ดูจะแฮปปี้ นะคะ เหมือนจะ เหมือนจะแฮปปี้ มีคนรักนะคะ มีความสัมพันธ์ มีการ commitment นะคะ มีการ engagement หรืออาจจะแต่งงาน หรือมีแฟนเป็นต้นนะคะ แต่ แต่สถานการณ์ความรักของเขาก็ดันมีในเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามา อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเชิงชู้สาวเสมอไปนะคะ จะเป็นในเรื่องของบุตรหลาน ครอบครัว เพื่อนฝูง หรือบุคคลที่สามที่เกี่ยวข้อง อาจจะทำให้เขากับคนของเขามีการห่าง มีประเด็นบางอย่างนะคะ เกิดการห่างเหิน เกิดขึ้น พยายามจะง้อ พยายามจะเข้าหา พยายามจะมีการ take action ใดๆ แต่ไม่ค่อยจะมีความคืบหน้า กระเตื้องอะไรเท่าไหร่นะคะ ออกแนวกังวลเครียดแล้วก็เบื่อด้วย ไม่รู้จะเอาไงต่อก็คือปล่อยสถานการณ์ปัญหาก็ทิ้งไว้อย่างนั้นนะ มีปัญหาก็มีปัญหาไป ก็ใช้ชีวิตกันไปแบบ แบบจืดๆแบบเซ็งๆกันไปนะคะ ขยายหน่อย สถานการณ์ความรักเพิ่มเติมฝั่งของคุณค่ะ เป็นยังไง พฤติกรรมนะคะ บางคนเป็นสายมูเตรูนะคะเนี่ย มูเตรู มูเตรู อธิษฐานขอพรนะคะ บนบานใดๆเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในเรื่องราวของความรักนะคะ ส่วนคนใหม่ๆก็มีเข้ามาให้กระชุ่มกระชวยนิดนึงนะคะ ส่วนคนเก่าๆ คุณเหมือนจะมีการติดคำสัญญาติดอะไรบางอย่างกันอยู่เกี่ยวกับคนเก่า แต่คุณไม่ค่อยหวังอะไรละนะคะ ไม่ค่อยหวังอะไร แต่ถ้ากลับมาก็ดีก็ดีใจ แต่ถ้ายังไม่กลับก็โอเคไม่เป็นไรก็เรื่อยๆ เรื่อยๆ ชิวๆนะคะ ฝั่งเขาล่ะ บำเรอสุขหรือบุคคลที่สามเห็นไหม โอ้ยพูดไม่ทันขาดคำ โลกส่วนตัวความร่วมมือนะคะ มีการห่างค่ะ มีการคุยกันเนาะ หรือมีประเด็นในเรื่องของการสื่อสาร หรือมีการหันหลังเกิดขึ้นระหว่างตัวเขากับคนของเขานะคะ แล้วก็เรื่องบุคคลที่สามเด่นมากเลย third party ขึ้นมานะคะ อืม เขาต้องการที่จะเคลียร์ใจกันนะ แต่ถามว่าได้หรือเปล่า ก็ตามไพ่นะคะ introvert มีการห่างนั่นเอง อาจจะยากในเรื่องของการเคลียร์ใจของตัวเขากับคนของเขานั่นเอง ต่อไปค่ะ ความคิดความรู้สึกของคนเก่านะคะ ที่เขามีต่อคุณค่ะ เป็นยังไงบ้าง คนเก่าคนเนี้ย โอ๊ย ตายแล้ว ก็ยังส่องเรานะ เอาจริงๆ ต่อให้มีความสัมพันธ์ไปแล้วใดๆ เขายังส่อง เขายังคิดถึงคุณอยู่ เขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะ แต่ก็เป็นความคิดถึงในเชิงที่ยังคิดถึง ยังมีความรู้สึกนะ ต้องบอกเลยว่ายังมีความรู้สึก แต่ถามว่ากลับมาไหม ต้องแยกเพิ่มอีกนิดนึง แล้วเขาจะกลับมาไหม เขามีความคิดที่อยากจะ take action กลับมาหรือเปล่า โอ้โห นิ่งมากเลย มองว่ายังนะคะ มองว่ายัง แต่มองว่าอาจจะในเดือน สอง เดือนข้างหน้า หรือ สาม เดือนข้างหน้ามีโอกาส ที่จะมีการ take action กลับมา เพราะตอนนี้เขาเจอกับปัญหาประเด็นของความสัมพันธ์ของเขาอยู่นะคะ ค่อนข้างหนักใจ ค่อนข้างที่จะลำบากใจ จะ take action กลับมาแล้วทุกอย่างก็ยังไม่ได้เคลียร์นะคะ ความสัมพันธ์ของเขาก็ยังมีประเด็นกันอยู่ แต่บอกเลยว่าในความรู้สึกของเขายังมีคุณนะ ยังไม่เคยลืมเลยนะคะ ต่อให้มีคนใหม่คบคนใหม่จะดูเป็นยังไงก็แล้วแต่นะคะ จะในลักษณะใดก็แล้วแต่ที่เขาคบหากันอยู่นั้น เขาก็ยังคิดถึงคุณ ยังส่องคุณ ยังอยากรู้เรื่องราวของคุณ และยังอยากที่จะกลับมาแต่แค่การ take action ยังไม่สามารถที่จะเป็นไปได้นะคะ ต่อไป ตัวคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้างนะ ห้าดาบ ทิ้งไว้กับความเจ็บปวด และกับคำถามกับความเงียบ บางคนหายไปแบบงง แบบ แบบเลิกเหรอ แบบหายไปแบบไม่ได้บอกกล่าวอะไร แบบว่าไปอาบน้ำ แล้วก็ไหลลงท่อไปเลยเงียบๆแบบนั้น หายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เป็นต้นนะคะ คุณยังมีความคิดถึงเขาอยู่บ้างนะ คิดถึงช่วงเวลาดีๆ คิดถึงคำสัญญา บางคำพูดที่เคยคุยด้วยกันเอาไว้ หรือบางสิ่งบางอย่างที่เคยคุยแล้วจะไปด้วยกันจะทำด้วยกันต่างๆ ก็ยังคิดถึงอยู่ แต่ถามว่าคาดหวังไหม เป็นความหวังแล้วกัน แต่ไม่ได้คาดหวังว่าเฮ้ยมันจะต้องเกิดขึ้นนะ หรือว่าจมปลัก หรือแบบ จมหรือดิ่งหรืออะไรขนาดนั้นก็ไม่ใช่นะคะ คุณกระเตื้องตัวเองขึ้นมาในระดับที่โอเคละ เป็น safe zone เป็นจุดที่เป็น safe ละ ปลอดภัยนะคะ ไม่ได้อันตรายต่อใจคุณเองขนาดนั้นในการคิดถึงคนเก่าหรือโฟกัสคนเก่านะคะ ทีนี้ขอดูข้อความในใจเขาที่มีต่อคุณหน่อย อ่ะ อย่านะ แล้วยังไง What do you want คุณต้องการอะไรไหม ยังไง ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะกลับมานะ โปรดให้เวลาฉันหน่อย ฉันยังไม่เคยรู้สึกอะไรแบบนี้มาก่อน ก็แปลว่าฉันไม่เคยรู้สึกว่าแบบการต้องเลิกลากับใครแล้วฉันยังต้องรู้สึกกับคนคนนั้นอยู่ เขาอาจจะไม่เคยเป็นแบบนี้กับคนเก่าๆก่อนหน้านี้แบบเลิกกับคนเก่าไป เริ่มต้นใหม่ก็คือเริ่มต้นใหม่ แต่กับคุณอะเลิกกันไปแล้วห่างกันไปแล้ว เขาเริ่มต้นใหม่ไปแล้ว แต่เขาก็ยังรู้สึกแบบเนี้ย เขาก็ไม่เข้าใจ เขาพยายามที่จะหาคำตอบกับตัวเอง เขาอยากที่จะกลับมาเป็นฮีโร่ อยากที่จะกลับมาเป็นคนที่ support ใจคุณหรือมาเติมเต็มคุณอีกครั้งหนึ่งอะ เขารู้แล้วว่าการที่เขาไปมีความสัมพันธ์ตรงนั้นอะ หรือเลือกสิ่งเหล่านั้นไปอะ มันไม่ได้ตอบโจทย์ใจเขาขนาดนั้น คือคนใหม่ก็ไม่ได้ทำให้เขาลืมคุณอะ คนใหม่ก็ไม่ได้ทำให้เขาแบบรู้สึกเติมเต็มได้อะ เพราะในใจเขาอีกส่วนหนึ่งใหญ่ๆก็ยังคงมีคุณอยู่นะคะ ต่อไปค่ะ บทสรุป อ่ะ ยังไงเมษสิงห์ธนู เมษสิงห์ธนูยังไง เจ็ดไม้เท้า อ่ะ อุปสรรคทำให้ยังไม่ได้กลับมาในเดือนนี้ แต่สัญญาณมีนะคะ จะเป็นในช่วงของเดือนหน้า หรือบางคนเลย เปอร์เซ็นต์น้อยๆเลย มีโอกาสที่คนเก่าจะวนกลับมา แต่จะยังไม่ได้มาแบบ commit จะมามาหายหายมาแบบมาส่งสัญญาณมาทักทายแล้วก็เงียบไป เพราะเขาจะต้องมีการไปจัดจงจัดการอะไรเรื่องราวของเขาส่วนตัวของเขานะคะ คนรักทางไกล เป็นความรักทางไกล ชาวต่างชาติโลกออนไลน์เด่นมากๆ โอเค ให้ความรักว่าไงคะ codependency นะคะ คือต่างคนต่างยังมีจุดที่ยึดติดซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขา แต่การยึดติดหรือจมอ่ะ มันไม่ได้จมแบบหุยขาดเขาไม่ได้หรือจมจนคุณไม่มีอันทำอะไรเลยในชีวิตไม่ใช่ เป็นการจม เป็นการจุดที่เรารู้สึกว่าเรายังคิดถึง เรายังรอแหละ แต่เราก็ใช้ชีวิตของเราแบบ free yourself เรามีคนใหม่เข้ามาเราอยากเดทเราก็เดท เราอยากคุยเราก็คุยนะคะ เขากลับมาก็ค่อยว่ากันอะไรแบบเนี้ย อืม ต่อไปนะคะ เรามาดูว่าแยกย่อย สิบสอง ราศี ราศีใดมีเกณฑ์จะกลับมาบ้างนะคะ เอ่อ เมษถึงมีนเนาะ สิบสอง ราศี หรือไพ่จะสื่ออะไรระหว่างเขาถึงคุณนะคะ โอเค เมษกลับมาหาชาวธาตุไฟไหม โอ้โห เดวิล บอกเลยนะคนเนี้ย เขามีคนคุม มีแฟน มีเมีย มีสามี หรืออะไรอย่างเงี้ย คุมอยู่ แต่ตัวเขายังมีพันธนาการกับคุณนะ มีโอกาสที่จะวนกลับมา แต่อยู่ในจุดที่จะต้องเป็นตัวเลือกนะคะ เป็นตัวเลือกหรือเป็น third party หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นเชิงซ้อนนะ อืม แต่บอกเลยว่าใจเขาก็ยังมีคุณอยู่นะ สำหรับกองนี้ ต่อไป ไม่ใช่กองนี้สิ สำหรับราศีนี้ ต่อไปค่ะ พฤษภค่ะ จะกลับมาหาชาวธาตุไฟหรือเปล่า ห้าถ้วย ไพ่มันติดกันอะนะ หยิบมาทีนึงมันขึ้นหลายใบก็ตามนั้นละกัน ห้าถ้วยหกดาบ Justice สองไม้เท้า ยังคิดถึงคุณนะ แต่ไพ่ก็ค่อนข้างจะเป็นไปในทิศทางเป็นเรื่องเป็นราวอยู่ ยังคิดถึงคุณ ยังโฟกัสถึงคุณหลายๆอย่าง มีความรู้สึกผิด มีความรู้สึกผิดในลักษณะของการตัดสินใจในตอนนั้นนะคะ แต่ก็สองจิตสองใจว่าจะกลับมาไหม จะ take action กลับมาหรือเปล่า แต่บอกเลยว่ายังคิดถึงอยู่นะคะ ยังคิดถึง ต่อไปค่ะ เมถุนกลับมาไหมคะ ยังไง ห้าดาบ Ace of Wands The Sun มองว่าคนคนนี้มีการละทิ้งทุกอย่างแล้ว ทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง แล้วก็มีการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ มีการเดินหน้าต่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ กรกฎ เจ็ดถ้วย Judgment เก้าถ้วย อ่า สำหรับกองนี้ค่อนข้างเด่นสำหรับคนที่เป็น แอล จี บี ที แอล จี บี ที คิว นะคะ เพราะว่าคือตัวเขาอะจะคิดถึงนะ แต่เขาเองก็เหมือนจะมีคนคุยนะคะ มีตัวเลือกอยู่บ้าง สำหรับเมถุนมีโอกาสที่จะมีการ take action ส่งสัญญาณบางอย่างก็มีการ take action reach out มาที่คุณนะคะ อาจจะส่งข้อความโทรมาอะไรประมาณนี้ค่อนข้างเด่น ต่อไปสิงห์ค่ะ สิงห์จะกลับมาหาชาวธาตุไฟไหมคะ เจ็ดเหรียญบอกเลยนะคะ ยังคิดถึงเขายังส่องอยู่ ยังรักอยู่ด้วย ยังรักอยู่ด้วย มีโอกาสที่จะกลับมาสูงมาก ยังรักอยู่แล้วมีโอกาสที่จะกลับมาแล้วก็คบกันด้วยนะ กลับมามีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กลับมาคบกันดั่งเดิมนะคะ ต่อไป ต่อไป กันย์ค่ะ Page of Pentacles อ่า โอเค Hierophant คนคนนี้นะ ถ้ามาจะกลับมาแบบมามาหายหาย เขายังมีความรู้สึกดีๆของกับคุณในเชิงของความห่วงใยหรือความเป็นมิตรภาพอาจจะกลับมาในลักษณะของการเป็นเพื่อนการเป็นมิตรภาพหรือยังอยู่ในวงโคจรเดียวกันอยู่นะคะ แต่จะยังไม่ได้คอมมิตนะ มันจะเป็นลักษณะเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปนะคะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป ต่อไปค่ะ ตุลกลับมาไหม Page of Cup ค่ะ Lovers โห คนนี้อ่ะ เขายังรักคุณอยู่นะ แต่ในขณะเดียวกันเขากลับมาพร้อมกับตัวเลือกใหม่ พร้อมกับมีอะไรพ่วงมาด้วยนะคะ อาจจะเป็นหนี้สินก็ได้ <coughs> อาจจะเป็นหนี้สินก็ได้ หรือเป็นบุคคลที่สามเป็นตัวเลือกใหม่ๆก็ได้นะคะ มองว่าถ้ากลับไปเนี่ยอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบเราสองสามคนได้เลยนะ ชัดมากเลย ต่อไปค่ะ พิจิก กลับมาไหมคะ สองถ้วยค่ะ Judgment เก้าถ้วย สองเหรียญ ยังรักอยู่นะ เขายังรัก เขายังชอบ เขายังรู้สึกกับคุณ แต่เขาไม่แน่ใจว่ากลับไปแล้วมันจะเป็นเหมือนเดิมไหม กลับไปแล้วจะเจอปัญหาเดิมหรือเปล่า เขายังชั่งใจอยู่ ฉะนั้น เขาจะยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะกลับไม่กลับในเดือนนี้นะคะ ขอเขาไปเคลียร์ใจตัวเองหรือไปหาคำตอบกับตัวเองให้มันชัดกว่านี้นั่นเอง ต่อไปค่ะธนู ธนูกลับมาไหมคะ สองถ้วยอีกแล้ว ดูเหมือนจะยังรักอยู่นะเนี่ย อ่าคล้ายๆกันเลยอ่ะ คล้ายๆกับพิจิกเลย ฟีลเดียวกันเลยค่ะ ยังไม่แน่ใจนะคะ ยังไม่แน่ใจในตัวเอง รักนะ ชอบนะ แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะกลับมาดีไหม หรืออาจจะเป็นลักษณะของการกลับมายังไงดีก็ได้ ฉันจะกลับไปยังไงดี ฉันจะทักไปยังไงดี ฉันแบบยังคิดคำประโยคบอกเล่า ประโยคคุยยังไม่ออกนะคะ ไปต่อกันที่มังกร Page of Wands King of Wands Ace of Pentacles อันนี้มีโอกาสที่จะ take action นะคะ มีโอกาสที่จะ take action เข้ามา รู้สึกว่าจะมีคนเนี่ยเยอะนะ ไม่ ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเลือกอาจจะมีคนที่มีอิทธิพลต่อความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมาก มากสักหน่อยอาจจะเป็นเพื่อน ครอบครัว หรือผู้ใหญ่นะคะ ที่อาจจะจับตาดูความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามาก่อนหน้านี้ในช่วงของการคบกันน่ะ ฉะนั้นคนรอบข้างค่อนข้างจะมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของเขานะคะ ต่อไปกุมภ์ค่ะ Nine of Swords สามดาบ ยากคนนี้ยังเก็บได้แค่ในใจ เก็บได้แค่ความรู้สึก เพราะในความเป็นจริงอาจจะไม่สามารถกลับมาได้ เพราะว่าตัวเขามีการคอมมิตเมนต์อยู่กับใครอยู่ อยู่กับใครบางคนนะคะ อยู่กับคนของเขา หรือไม่สามารถจะทำอะไรกับความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณได้นั่นเอง ไปต่อที่มีนนะคะ มีนนะคะ Ace of Wands Empress โอ้คนนี้มีโอกาสที่จะวนกลับมาสูง นะคะ สูงอยู่ จะเป็นการ เอ่อ take action ส่งสัญญาณ คนที่อยู่ทางไกลต่างถิ่นต่างแดนชาวต่างชาติความรักออนไลน์ค่อนข้างเด่นนะคะสำหรับชาวมีนต่อ ชาวธาตุไฟนั่นเอง โอเคค่ะ คลิปของ ธาตุไฟก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ